ผมก็เลยจะมาเป็นตัวแทนแล้วกันครับ ด้วยความเสี่ยงนี้ก็จะบอกทุกคนว่าอะไหล่แท้ iPhone อ่ะมีจริงไหมหรืออะไหล่แท้ แท้ๆเนี่ยสำหรับ Mac iPhone Samsung หรืออะไรก็แล้วแต่มันมีจริงไหม อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับ HoukandBank ครับวันนี้ มีเรื่องที่ทุกคนสงสัยครับผมเอาว่าทุกคนสงสัยเลยดีกว่า ผมเห็นตามกลุ่มนะครับตามเว็บบอร์ด ตามนู่นตามที่นี่ถามกันมาเยอะเหลือเกินครับผมหรือแม้กระทั่ง inbox ของร้าน HoukandBank ก็ตามครับผม ผมก็เลยจะมาเป็นตัวแทนแล้วกันครับ ด้วยความเสี่ยงนี้ก็จะบอกทุกคนว่าอะไหล่แท้ iPhone อ่ะมีจริงไหมหรืออะไหล่แท้ แท้ๆเนี่ยสำหรับ Mac iPhone Samsung หรืออะไรก็แล้วแต่มันมีจริงไหม นะ <coughs> ผมบอกตรงนี้เลยอะไหล่แท้จริงๆแล้วมีจริงครับผมทุกคน ผมพูดแทนตัวแทนร้านมือถือนะครับหรือ คนที่มีความรู้แล้วกันในด้านนี้ผมอย่างน้อยก็สิบสามปีในวงการนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเข้าร้านไหนก็แท้หรือไม่ใช่ว่าเข้ามาร้านหวกก็แท้มันมีทั้งแท้ทั้งเทียมครับผมแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าถามมาว่าแท้ไหมเราก็บอกตามความจริงครับอันไหนแท้ก็แท้อันไหนเทียมก็คือเทียมครับแต่ว่าอะไรแท้คนสงสัยก็ว่า Apple ไม่มีขายอะไรให้กับร้านอย่างเรานะครับใช่ไหมอันนี้จริงเลยครับว่า Apple ไม่มีขายหรอกครับ แต่ เชื่อไหมว่าอะไรแท้มันมีวงวนเวียนอยู่ในโลกนี้ครับเยอะมากครับผมอย่างเช่นว่าเนี่ยครับ ผมถือเครื่อง iPhone ตัวเนี้ยทุกคนว่าอะไรแท้ไหม iPhone เนี่ยครับ iPhone เนี่ยครับไม่เคยแกะแกะเครื่องมาเลยมันแท้ไหมครับกล้องแท้ไหมครับที่อยู่ข้างในเครื่องที่ทุกคนใช้ นั่นคืออะไรแท้ครับผมนี่ครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับแบตเตอรี่ที่แกะจากในเครื่องนี้มันแท้ไหม นะครับบอร์ด กล้องหน้า Face ไอ ดี ตัวสั่นนะครับทุกๆอย่างครับรวมถึง นี่ครับที่ทุกคนถามถึงเลย จอนั่นเองครับผมแท้ไหม ถ้าอะไรอันไหนก็แล้วแต่ที่แกะมาจากเครื่อง ที่ใช้ได้ครับหรือเครื่องที่มันวนเวียนอยู่ในตลาดว่ามีอาการอื่นนะครับผมอย่างเช่น ไอ้เครื่องนี้บอร์ดเสีย เขาก็แยกจอมาขายแยกกล้องมาขายแยกกล้องหน้ามาขายผมจะบอกทุกคนเสมอว่าอะไหล่แท้ก็เป็นอะไหล่แท้แกะเครื่องอันนี้คือความจริงเลยนะครับถ้าอะไหล่แท้ใหม่มีไหม ความรู้หกเลยนะอะไหล่แท้ใหม่ ไม่มีครับผม อะไหล่แท้ใหม่นะ นอกจากว่ามันจะหลุดของหลุดมาเป็นล็อตๆอย่างเช่นว่าล็อตนี้โรงงานนี้มีตำหนิอะไหล่ส่วนใหญ่ที่ออกมาให้กับร้านอย่างเรา ส่วนใหญ่ที่เป็นอะไหล่ใหม่มันจะมีตำหนิเล็กน้อยมากที่มันไม่ผ่าน คิว ซี ของ Apple นะครับเราก็จะได้อะไหล่ตัวนี้มาจากสั่งจากจีนโรงงานผู้ผลิตนั่นเองครับผมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากครับแต่ที่ออกมาบอกเนี่ยก็คืออยากจะให้ทุกคนหายสงสัยหายข้องใจนะครับผม ส่วนว่าถ้าอันไหนที่เข้ามาทางร้านแล้วอยากรู้ว่าอันไหนอะไหล่แท้อะไหล่เทียม ทางพวก ได้อบรมแอดมินอยู่แล้วครับผมว่าอะไรอันไหนที่แท้ไหนที่เทียมเราจะบอกความจริงกับลูกค้าทุกอย่างอยู่แล้วครับ เดี๋ยวนี้ครับมันไม่จำเป็นต้องปิดแล้วครับความรู้มันเข้าถึงกันหมดแล้วแค่ทุกคน search อินเทอร์เน็ตมันก็เข้าถึงหมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องปิดกันครับแต่ว่าวันนี้มาไขข้อข้องใจให้ทุกคนรับทราบเฉยๆอ่า มาพูดถึงแบตเตอรี่พี่ครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ พี่มีแบตเตอรี่แท้ไหมครับอ่า มีแบตแท้ครับ แต่ เป็นอะไหล่แท้แกะเครื่องครับถ้าแท้เลยนะคือแกะจากเครื่องก็ดู cycle เขาใหม่ไปแล้วแต่เครื่องว่าแบตเตอรี่ตัวนี้คุณภาพเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเปลี่ยนที่ร้านแบตเตอรี่ iPhone นะเฉพาะ iPhone อย่างเดียวก็คือเขาเรียกว่าเป็น third party หรือ โอ อี เอ็ม นั่นเองที่มีมอกนั่นเองครับผมนะครับเป็นอันนี้เป็นบริษัทที่อยู่ในไทยครับผมนำเข้าเข้ามาเป็นของออรัมที่เราเปลี่ยนอยู่เยอะมากครับแบตเตอรี่ตัวนี้มีคุณภาพมากกว่าของเดิม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เขาว่ากันนะแต่ว่าใช้แล้ว test แล้วก็คือมันเคลมน้อยมันใช้ได้ดีก็เอามาใช้ให้กับทุกคนและนี่คือยกตัวอย่างให้ดูว่า นี่คือ เอาพูดถึงนี่คือแท้เลยอันนี้คือเทียมถ้าทุกคนจะคิดว่าอย่างนั้นแต่จริงคุณภาพมันก็ใช้ได้ครับผม และ รุ่นใหม่ๆตอนนี้ iPhone นะครับตั้งแต่ iPhone เอ่อ เท็น อาร์ ขึ้นไป เท็น อาร์ เอ่อ เท็น เอส นะ เท็น เอส Max พวกนี้ ทางศูนย์เริ่มที่จะเอ่อบล็อกไม่ให้ร้านข้างนอกเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วถ้าเปลี่ยนเข้าไปปุ๊บทางซอฟต์แวร์จะแจ้งทันทีเลยว่าอะไหล่ชิ้นนี้ไม่ใช่อะไหล่จากผู้ผลิต ก็คืออะไหล่ก๊อปนั่นเองแม้กระทั่งเราแกะแบตเตอรี่จากเครื่องอื่นมาใส่ก็ตามแต่ มันก็จะฟ้องอยู่ดีว่าเป็นอะไหล่ไม่แท้เพราะทางซอฟต์แวร์เขาบล็อกไว้เหมือนกับ รถนั่นเองที่เขาจะให้ศูนย์ทำอย่างเดียวเขาบล็อก ที่ไมค์ไว้ว่าเตือนว่าร้านข้างนอกเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง มันก็ยังขึ้นโชว์เหมือนเดิมนี่ครับลักษณะเดียวกันเลยตอนนี้ Apple เริ่มทำอย่างนี้แล้วนะครับวันนี้ก็มาคร่าวๆนะครับให้ทุกคนได้รู้ความรู้ตรงนี้มากขึ้นครับผมผิดพลาดตรงไหนก็ลองติชมมาได้นะครับพวกก็มีแต่หวังดีอย่างเดียวครับที่จะบอกทุกคนไม่มีอย่างอื่นเลย อ่าก็จากที่ทุกคนดูคลิปไปนะครับผมว่าทำไมเราต้อง มาเปลี่ยนอะไหล่ร้านข้างนอกที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับเพราะอะไรทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับเพราะว่าราคานั่นเองครับผม ราคามันถูกกว่าค่อนข้างเยอะแล้วคุณภาพแทบจะเท่ากันครับอาจจะมีเปลี่ยนนอกอาจจะต้องเช็คร้านนู้นร้านนี้บ้างเช็คราคาบ้างนะครับมันห่างกันไม่เท่าไหร่หรอกครับไม่ว่าจะเข้าร้านไหนก็แล้วแต่ถ้าร้านที่เขามีมาตรฐานพอเขาก็จะบอกลูกค้าตรงไปตรงมาครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ หลักๆเลยก็คือเรื่องราคานั่นเอง ถ้าในเมื่อคุณภาพเท่ากันนะครับราคาต่างกันเยอะ ผมว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะที่เข้ากับร้านมือถือไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ตามนะไม่จำเป็นต้องร้านHoukandBankด้วย นะครับผมโอเคไหม ก็หวังดีนะครับไม่ว่าจะเป็นกับร้านมือถือหรือกับลูกค้าผมคุณภาพเท่ากันราคาต่างกันก็เป็นทางเลือกที่ดีหรือถ้าใครไม่สบายใจก็เข้าศูนย์ก็จบเหมือนกันโอเคนะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม